สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล
วันนี้เราจะไปสวนทุเรียน
ทุเรียนที่ไหนวะ
สวนทุเรียนโคราชเนี่ยนะครับไม่ไปถึงจันทบุรีหรอก
เออใช่ เขาบอกว่าสวนทุเรียนแถวโคราชนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะมีเยอะ
เยอะ แต่อยู่ที่อำเภออะไรแล้วเราจะไปดู มันจะมีลูกไหม เดี๋ยว
ต้องหาแม่พันธุ์ต้องหาแม่พันธุ์ก่อนถึงจะมีลูก
จะพาไป ใช่
<laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับจะไปเที่ยวชมสวนทุเรียนที่อำเภอหนองบุญมาก นะครับ เพราะว่าค้นหาใน อากูแล้วเขาบอกว่าแถวโคราชก็มีสวนทุเรียนเหมือนกัน
หนองบุญมากมีหลายสวนอยู่
วันนี้ มีหลายสวนนะครับเดี๋ยว
เราจะไป survey กันว่าสวนไหนมีลูกสวนไหนไม่มีลูก
เออนั่นแหละ
ถ้าไม่มีลูกเราจะไปทำให้
นะ ต้องใส่เอฟเฟกต์ไหม ตื่นโป๊ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมใครเข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องไร้สาระ Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ
ตอนนี้ออกเดินทาง
นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ
ส่วนใหญ่มาก
สวนใหญ่แต่ว่าไม่รู้เข้าทางไหนเราจะไม่เข้าทางนี้
ไม่เห็นมีลูกเลยทุเรียน
เดี๋ยวเราจะถ้าเจอสวนทุเรียนเราก็อาจจะแวะ นะห
เมื่อกี้เราแวะเข้าเส้น
รือว่าถ้า
เนี่ยเส้นอะไรนะเส้นอบต.หนองไผ่ใช่ไหม แยกจาก เส้น24เข้ามาแล้ว มันก็จะมีสวนทุเรียนเรื่อยๆอยู่ตามลายทางนะครับ ก็เลือกดูว่าสวนไหนมีลูก
ต้องดูป้ายด้วยนะ
สวนทุเรียนเยอะมาก แถวนี้ แถวอำเภอหนองบุญมากนะเหมาะสำหรับปลูกทุเรียนปลูกไม้ผลเหมือนกัน หนึ่งในพื้นที่ของโคราชที่มีไม้ผลผลไม้เยอะ เงาะทุเรียนลำไยนะครับเยอะ แล้วก็มีพืชไร่ หลักๆก็คือจะปลูกพืชไร่ครับข้าวโพดมันอ้อย แต่เดี๋ยวนี้ก็หันมาปลูก ไม้ผลกันเยอะแล้วนะทั้งทุเรียนนี่เยอะ ทุเรียนลำไยนะครับเงาะก็มี เราจะแวะดูเรื่อยๆนะครับว่า สวนไหนน่าสนใจนะครับ
เมื่อกี้จะแวะสวนหนึ่งแต่มันไม่มีลูกแล้วก็สวนมันเล็ก ที่เราแวะที่แรกอ่ะ
เรา ก็แวะมากี่สวนแล้วนะ 2-3 สวนแล้วนะ แวะแต่ว่า มันเหลือแต่ต้นแล้ว <laughs> ก็อาจจะเก็บไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูสวน ต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีกี่สวนแถวนี้ แล้วเราก็มาแยกตรง อบตทางเข้าอบตหนองหัวแรดนะครับเขาบอกว่าเส้นเนี้ย
มาจากโคราชเลี้ยวขวา
มี
ใช่ไหม
ใช่มาจากทางโคราชมาจากทางโชคชัยอ่ะ
มาจากทางโชคชัยอ่ะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
แล้วก็มา
ตรง ทางเข้าอบตหนองหัวแรด
อบต.หนองหัวแรดจะอยู่ซ้ายมือ
ไม่เลี้ยวขวามาทางเข้าอบตหนองหัวแรด
นั่นแหละนั่นแหละอบต.จะอยู่ซ้ายมือนี่ผมจะถ่ายให้ดู
เขาบอกว่าเส้นเนี้ย สวนทุเรียนเยอะ มีหลายสวนเลย แต่เดี๋ยวเราไปแวะ
นี่ครับนี่อบต.หนองหัวแรดอยู่ตรงนี้
ดู อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือนี่ เราจะเลยไปอีก
ใช่ เขาบอกว่าเส้นเนี้ยมีหลายสวนเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีกี่สวนแล้วสวนไหนน่าสนใจบ้าง
โอเค สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอ อะไร
น้องบุญมาก
หนองบุญมาก หนองบุญมากหนองบุญมากแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สวนทุเรียน หนองบุญมากที่โคราชนะครับผมนี่
ชื่อสวนอะไรครับ
ชื่อสวน สวนตาอยู่
บ้านหนองไม้ไฟ
ดงดินแดง วันนี้ตอนนี้ทุเรียนกำลังแบบ ออกเต็มต้นเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้ทุเรียนสดๆมาที่สวนนี้ได้นี่ ไม่ไกลจากในเมืองโคราช
กำหนดเก็บวันไหน
กำหนดเก็บวันไหนนะครับ
กลางเดือน
20 มิถุนากลางเดือนนี้
เลยพุธเราบวชพอดี
มันเกี่ยวอะไรกับ <laughs> นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกทุเรียน สุกเต็มต้นเลยนะครับนี่ รอบตัดก็ประมาณวันที่ 20บรรยากาศภายในสวนก็ สะอาดสะอ้านร่มรื่นดี น่าเอาเปมาผูกนอน ส่วนมากทุเรียนตรงนี้ในสวนนี้เขาจะจองไว้แล้วนะครับ ทุกคน ใครที่อยากจะกินทุเรียนสดๆหรือว่าอยากจะได้ทุเรียนสดๆก็ต้องมาจอง เพราะว่าทางสวนเขาจะมีการตัด ช่วงประมาณวันที่ 20 มิถุนายนนะครับนี่ดูสภาพต้น
ยังเหลือเยอะอยู่มาจองได้
ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ มาจองได้ ไอคนที่เดินไปตรงนู้นก็รู้สึกจะจองไปแล้วลูกหนึ่ง ประมาณ9 กิโล <laughs> ไม่ถึงไหนคุณจองลูกไหน ต้องให้พี่เขาเอา ป้ายชื่อมาติดให้ไหม ไหนข้างบนนี่เหรอ
ลูก
นี่
สวยๆนั่นแหละ
คนเขาจองลูกนั้น ลูกที่เห็นอยู่ตรงผมชี้เนี่ยครับ
มันจะได้ต่ำกว่าลูกเล็กสองลูกลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับนี่ที่ติดกับ2ลูกนี่คุณจองลูกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลูกนี้ก็ประมาณ4 กิโลนะ
ประมาณนั้น
มีแต่ลูกสวยๆงามๆเลยนะครับ ทุกคนใครอยากจะกินก็เนี่ยสวนตาอยู่ แล้วก็ใครอยากจะ
โลละ150
โลละ150เองนะ ไม่แพงเลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะอยากจะกินทุเรียนคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย แล้วก็สวนพี่เขาให้เข้ามาฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะ มาดูกันได้ หรือว่าอยากจะพาคณะทัวร์เหรอ
ที่สั่งมา4 ลูก 699เมื่อวานนี้โอ้
คุณสั่งมาจากไหน
ลูก ละโลกว่าเอง
สวนไม่เอ่ยชื่อ แต่ว่าที่จันทบุรี <laughs> ไม่เอ่ยชื่อ กิโลนะคุณสั่งมา
ก็ลูกละโลกว่าเนี่ยประมาณนี้
ลูกละโลกว่า4 ลูก6 กิโลประมาณ
ไปถึง
โลกว่าเนาะ นี่อันนี้เจ้าของสวนครับนี่ อยู่ตลอด อยู่ที่สวนตลอด
5โล 7 4 ลูก5 โล 7
ใครจะมาก็มาทางไหน คุณวนันท์
ก็จับ GPS มา บ้านหนองไผ่ใช่ไหมครับ
24ถนน24
มา
ถนน24
ถนนหมายเลข24
24วิ่งแยกแหลมทอง
แยกแหลมทอง
ออกมาตำบลหนองไม้ไผ่14 กิโล
ประมาณ14 กิโลตำบลหนองไม้ไผ่
เดี๋ยวเข้ามาไม่ถึงมั้ง14 กิโล จากแยก24
นู่นรัดกิโล14อยู่นู่น
อ๋อ สุดยอดมากๆแล้วก็ในสวนนอกจากจะมีทุเรียนแล้วมีอะไรอีกครับเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมครับลำไยมีไหม
ปลูกยังไม่เป็นหน่วยครับ
อ๋อปลูกบ้าง
เป็นหน่วย แต่เงาะกินได้นะนุ่น กินได้
มีเงาะด้วย
ใครเข้ามาก็ให้กิน
นี่มีเงาะให้กินฟรีด้วยนะทุกคน <laughs> นี่ แล้วชมฟรีด้วยนะทุกคนเข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้แต่ว่า ก็ต้องขออนุญาตด้วยแหละเนาะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาเลยก็เข้ามานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บ ค่าชมสวน นี่ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากจะจองแบบออนไลน์ส่งไหมพี่
ออนไลน์ที่ส่งครับ
ออนไลน์ไม่ส่งใช่ไหมอ๋อออนไลน์ยังไม่ได้ส่งนะครับแต่ว่าโอกาสข้างหน้าอาจจะมี แบบสั่งออนไลน์ ให้ส่งออนไลน์ได้ประมาณนี้ ต้นทุเรียนประมาณ100ต้นนะที่เจ้าของสวนเขาบอกนะครับประมาณ100ต้น ตอนแรกว่าจะมาหาเลาะเฉยๆนะแต่ว่ามาเจอสวนทุเรียนพอดีก็เลยแวะ นี่ ไปดูที่สวนจันทบุรีเขาปลูกไอตัวมังคุดด้วยนะครับ มังคุดเขาปลูกแซมกันไปอ่ะ
นี่ก็ปลูกไปเล่นๆต้นหนึ่งไว้หนึ่งไว้กิน
อ๋อ
ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเน้นพวกหัวหนังเพราะมัน บ้านเรามันจะเป็นเหมือนกันแหละแต่ว่ามันนาน
ใครอยาก จะสั่งนะครับหรือว่าใครอยากจะเข้ามาดู เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรเจ้าของสวนไว้ให้นะครับ เผื่อแบบว่า อยากจะจองสัก 3-4 กิโลอะไรเงี้ยนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ อยากจะ มาชมสวนก็มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องนัดล่วงหน้าก็ได้ใช่ไหมครับไม่ต้องนัดเนาะ เอายังไงคุณวนันท์ คุณพอใจยัง
คุณพอใจหรือยัง
ขอเบอร์โทรเจ้าของสวนหน่อยครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้หน่อยเผื่อแบบว่ามี คนดู สนใจครับ
085
085
469
469
7275
7275นะครับใครที่อยากจะสั่งล่วงหน้าก็สั่งได้เอาง่ายๆแล้วค่อยมาดู
ผมเป็นรองนายกอยู่น้องไม้ไผ่
อีกทีนึง เป็นอะไรนะครับ
รองนายกครับ
อ๋อเป็นรองนายกด้วยนะครับคุณที่เจ้าของสวนเป็นรองนายก ที่หนองไม้ไผ่ด้วยนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ นี่ไง
จำได้ไหม
ก็มันอยู่ในคลิปแล้ว <laughs> เราพูดกันอยู่ในคลิปแล้วคุณจะต้องไปจำทำไม เรามีหลักฐานชั้นดีเนี่ย สามตัวท้ายงวดที่แล้วเหรอหรือยังไง
469อะไรนะครับ
469 7275ใช่ไหม
275
ได้ตัวหนายัง ได้แล้วเนาะ
075ใช่ไหม
08
085
085 469
7275
ใช่ครับ
นี่ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็นะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวใครที่สนใจก็ลองติดต่อเจ้าของสวนเข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้นบุก